สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาเปิด อัลบั้มครับผม อันนี้เป็นอัลบั้ม Eien Pressure นะครับ เป็นอัลบั้มแรกของ CGM48 เลย อันนี้ก็คือหน้าตาปกของอัลบั้มนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมารีวิวแบบละเอียดละเอียดต่อเล่มเลยนะครับ อันนี้ครับก็จะเป็นอัลบั้ม Eien Pressure อัลบั้มแรกของ CGM48 นะครับ แล้วก็ผมเลือกเป็นปกแชมพูมาครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็เป็นรายชื่อเพลงของอัลบั้มนี้ทั้งหมดเลยครับ ส่วนตัวอัลบั้มนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นกระดาษแข็งๆนะครับ ที่เป็นตัวกรอบด้านนอก ส่วนด้านข้างตรงนี้ก็คล้ายๆของแบบจาบาจานะครับ ที่แบบ ใส่หนังสือ รูปเข้ามาในเป็นเหมือนแฟ้ม เราเริ่มดูจาก ตัวหน้าปกก่อนนะครับ นี่ อันนี้นะครับ ถ้าใครซื้อปกของ member คนไหนก็จะได้รูปของ member คนนั้นเป็นปกนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากลองเปลี่ยนแนวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมี member ที่เป็นเซ็มบัตสึทั้ง 16 คนเลย ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ตัวในเล่มนะครับ ก็จะเป็น photobook นะครับ ข้อดีของ ครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นหนังสือปกแข็งครับ ผมรู้สึกว่าครั้งนี้ทำมางานค่อนข้างดี กว่าที่ผมเคยเปิดหลายๆแผ่นมาก่อน อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเพลงครับ อันนี้ก็จะเป็น รูปข้างในของหนังสือเล่มนี้นะครับ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นตัวเก็บ CD ครับนี่ อันนี้จะเป็นโลโก้จาก ตรงที่เป็นโลโก้หน้าอกตรงนี้ครับ อันเดียวกันเลย เขาบอกว่ารูปจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องปิดไว้ก่อน ดูข้างหลังก่อนนะครับข้างหลังก็จะเป็นเซ็มบัตสึทั้ง16คนนะครับ แล้วก็ เราจะมาดูแผ่นนี้กันอันนี้ที่ผมเห็นนะมันก็จะเป็น นี้มันเป็น Pop Up Member ของเซ็มบัตสึที่ถ่าย ที่สวนสนนะครับ ครั้งนี้รู้สึกว่าอัลบั้มสวยมาก แล้วก็เราจะมาลุ้นรูปข้างในกันนะครับ เฮ้ยฟ้าใสหรือเปล่า ได้น้องฟ้าใสนะครับ นี่เลย เรามาเปิดอัลบั้มที่2กันเลยนะครับว่าจะได้รูปใคร ให้เดาว่าได้เหมย อ๋อแองเจิล ได้พี่แองเจิลนะครับ นี่เลย ก็จบการรีวิวอัลบั้ม Eien Pressure แค่นี้นะครับขอบคุณครับ